สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับแม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิงเบี้ยกะหล่ำนะคะ มื้อนี้เราจะปลูกกะหล่ำนะคะ กะหล่ำเพาะไว้เนาะค่ะ หลังจากที่เราเพาะใส่ถาดไว้ จิ้มออกจากถาดมาใส่ถุงนะคะ จิ้มออกจากถาดมาใส่ถุงแล้วก็ได้ถึงระยะเวลาการปลูกนะคะน้องก็ได้3 ถึง 4ใบนะคะ ได้4ใบนะคะ4 ถึง 5ใบก็มีนะคะ บางต้นงามไว้เนาะ เราก็จะเคลื่อนย้ายน้องออกจากถุงนะคะ นี่เป็นถุงๆนะคะ นี่ เป็นถุง พอเฮาออกจากถุง เฮาก็จะหาพื้นที่ให้เขาอยู่นะคะ หาพื้นที่ให้เขาอยู่ปรุงดินนะคะ คือการปรุงดิน ปรุงดินให้ อุดมไปด้วยอาหารนะคะ แม่เพ็ญได้บ้านใหม่ให้น้องนะคะ ได้บ้านใหม่ให้น้อง เพราะว่าเราจะเอาน้องไปลงหลุม อาหารเนาะค่ะ ไปลงหลุมอาหารนะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญพามาเบิงนะคะ หลุมอาหารที่คุณพ่อ จะ ปลูกน้องกะหล่ำนะคะ นี่ค่ะ แปลงของอันน้องจะมาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ปลูกแล้วนะคะ ใส่หลุมปลูกได้แล้ว คุณพ่อปลูกนะคะ พ่อเอาน้องมาใส่หลุมไว้แล้วจังซี่นะคะเฮาปรุงดินในหลุมแล้วนะคะ ในแปลงนี่ใส่ปุ๋ยไปแต่เมื่อวานเนาะค่ะ ใส่ปุ๋ยไปแต่เมื่อวานนะคะ พอใส่ปุ๋ยแล้วเฮาก็คลุกเข้าเคลียร์ดินให้สม่ำเสมอแล้วก็มื้อนี้มาขุดนะคะ มื้อนี้มาขุดหลุม ขุดหลุมแล้วรองพื้นนะคะรองพื้นด้วย จุลินทรีย์น้ำหมักของเฮานะคะ จุลินทรีย์น้ำหมักของเฮาเนาะค่ะ เอามารองหลุมไว้ถ้าให้น้องเขาคอยกินไปนะคะ คือเป็นหลุมอาหารเนาะค่ะ เป็นหลุมอาหารเขา บ่พอกินเขาก็สิ ยังหลากลงไปดูดอาหารข้างล่างนะคะ กะหล่ำจะเป็นพืชที่กินอาหารหลายจักน้อยนะคะ คืออายุเขาหลายเนาะค่ะ อายุ2 เดือนกว่าถึง3 เดือนนะคะ การปลูกกะหล่ำนี่ คุ้มค่านะคะ คุ้มแบบว่าเฮาปลูกกะหล่ำครั้งเดียว เฮาได้เก็บแขนงอีกนานนะคะ คุณพ่อจะเอาน้ำหมักมาหยอดเป็นหลุมๆนะคะ มาหยอด คุณพ่อก็ใส่ไปแล้วเบื้องต้นนะคะ น้ำหมักที่เฮาใส่ ก็จะมีน้ำหมักปลา น้ำหมักถั่วผสมกันนะคะ น้ำหมักถั่วเขียวที่แม่เพ็ญมีในฟาร์มเนาะค่ะ รองก้นหลุมนะคะ ประมาณในการใส่1 ทัพพีนะคะ1 ทัพพีใหญ่ๆเฮานี่แหละค่ะ ทัพพี ใหญ่ๆนี่แหละตักเลยนะคะทัพพีหนึ่งเต็มๆพูนๆก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เพราะว่าน้องเขาก็สิได้ใช้เวลากินดน คือหนึ่งเฮาได้กินหัวกะหล่ำแล้วนะคะเฮาตัดหัวกะหล่ำออกมานี่ ก็คือว่าได้กินดนนะคะ แขนงนะคะ แขนงที่ป่งออกมา ในใบน่ะนะคะในใบเป็นสั้นๆน่ะของใบกะหล่ำเนาะค่ะแขนงเขาจะออกมานะคะแขนงเขาจะออกมาเป็นช่อเป็นช่อเลยนะคะ ต้นหนึ่งต้นหนึ่งนี่ออกรอบต้นเลยนะคะได้เป็นบางต้นงามแห้งนี่ได้ถึงขั้นว่าครึ่งกิโลเลยนะคะ ได้ครึ่งกิโลเลยค่ะ บางต้นนะคะที่เขาอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะอุดมสมบูรณ์แห้งเขาก็จะ ให้แขนงเฮากินไปอีกนานนะคะกินไปอีกนานถ้าดูแลรักษาดีๆนี่ได้ถึง 5-6 เดือนเลยนะคะ ได้โดนมากนะคะแม่เพ็ญก็สิลองเบิ่งอยู่ว่า ปลูกในโรงเรือนนะคะในระบบ ให้น้ำอัตโนมัติเนาะค่ะเนาะ ก็สิดูแลเขาอย่างดี ฝนบ่ถืกนะคะเฮาก็จะ เบิ่งว่าน้องสิให้ ผลผลิตเฮา ได้โดนปานใดสิให้แขนงโดนปานใดนะคะ ค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคุณพ่อปลูกนะคะ คุณพ่อก็จะถมหลุมปลูกเนาะค่ะ
ปีนี้นี่ปุ๋ยหลายเด้อปีกายเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยหลายไปดีเด้อ
นี่ค่ะ
อันนี้ปุ๋ยสะสมเด้
คุณพ่อปลูกติดหัวเลยพ่อ ตัวนี้คือหลายต้นแท้ อือหือถอดออกถอดออกมันหลาย ถอดต้นน้อยออกพ่อ โอ้โห ทำไมมันเป็นเซเซแบบนั้นหนอ <laughs>
ซื้อมาเองเขาดอก
นี่ค่ะการปลูกนะคะ ไม่ไปเจาะกลางหลุมนะให้เจาะขอบ นี่ค่ะคุณพ่อก็จะปลูก อันนี้นะคะหลุมที่เฮา ใส่อาหารไว้นะคะ หลุมที่เฮาใส่อาหารไว้นะคะ เป็นหลุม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 ไปเนาะค่ะ การปลูกเฮาก็จะถมดินเข้ามาให้เต็มหลุมนะคะ ถมดินเข้ามาให้เต็มหลุมแล้วเฮาก็จะมาปลูกอยู่ขอบหลุมนะคะ ปลูกอยู่ขอบหลุมเพื่อที่จะให้รากของพืชเฮาออก เจาะลงไปในหลุมแล้วก็หากินเทียละหน่อยถ้าไปปลูกกลางหลุมเลยบ่ได้นะคะ ปลูกกลางหลุมเลยบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่า รากลงไปเจอปุ๋ยก็จะเข้มนะคะ ก็จะเกิดผลเสียหายเป็นรากเน่ารากหยังเนาะค่ะเฮาต้องปลูกอยู่ขอบอย่างเดียวนะคะ ปลูกติดขอบอย่างเดียว
ต้นไหนมันล่ม
แปลงหนึ่งคุณพ่อนับได้แล้วนะคะ แปลงหนึ่งได้102หลุม นะคะ แถวละ3หลุมนะคะ ทางกว้างนี่ใส่ปลูก3หลุมนะคะ ปลูก3หลุมต่อแถวทางกว้างนะคะ นี่ค่ะ แม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิง การขุดหลุมปลูกกะหล่ำนะคะ ตัวนี้ก็กำลังขุดหลุมบ่ทันได้ปรุงดินเอ้ยปรุงดินแล้วบ่ทันได้ใส่ร่องพื้นนะคะ บ่ทันได้ร่องก้นหลุมนะคะ ถ้าเฮาร่องก้นหลุมแล้วเฮาก็จะ ปลูกพร้อมนะคะ เฮาจะปลูกพร้อมถ้าเฮาร่องก้นหลุมแล้วเฮาก็จะ เอาเบี้ยกะหล่ำ ปลูกพร้อมเลยนะคะ ในการปลูกในโรงเรือนของกะหล่ำนี่แม่เพ็ญกำลังเริ่มปีนี้เป็นปีแรกนะคะ เป็นปีแรกทุกปีแม่เพ็ญก็จะปลูกในที่โล่งๆข้างนอกเนาะค่ะ ปลูกในที่โล่งๆนะคะ ปีนี้ก็จะให้คุณพ่อ พากันปลูก
เป็นหยังมันสิบ่ได้แสง
ในโรงเรือนเนาะค่ะ
ฟ้าเนี่ยว่าสิบ่ย้านบ่ได้แสง
นี่ค่ะ
เขาเก่งกว่าคนอีก เขาบ่ปล่อยเขาอึดตายเด้
การปรุงดินเมื่อวานเฮาปรุงดินนะคะ มื้อนี้คุณพ่อก็จะปลูกนะคะ เบี้ยนี่พร้อมเลยนะคะ พร้อมสตาร์ทเลย
กายเบี้ยน้อยๆ
ยันแต่ทีไปเด้อ นี่ค่ะคุณพ่อก็จะเจาะหลุม แล้วก็เอาเบี้ยผักลงใส่เหมือนเดิมนะคะ อุ้ยรากเยอะเลย รากขาวผุเลยค่ะ นี่นะคะการที่มาพักใส่ถุงไว้นี่เป็นต่อมากๆเลยนะคะพ่อกะหล่ำเฮามาเจออาหารนะคะ มาเจออาหารอยู่ในหลุม ในดินที่เฮาปรุงไว้แล้วนะคะน้องก็จะสตาร์ทอย่างอันนี้เลยนะคะนี่คุณพ่อถมหลุมนะคะ ถมไป แล้วก็ เจาะตรงนั้นลงไปนะคะ โอ้สุดยอดมากเลยนะคะ น้องได้5ใบนะคะ แต่ละต้นได้5ใบ4 ถึง 5ใบนะคะเราจะเอามาปลูกได้4 ถึง 5ใบนะคะ หลากงามคักค่ะพี่น้อง เขาจะมาผ่ออาหารนี่ วันนี้วันที่ 6 พฤศจิกายนนะคะ แม่เพ็ญก็ปลูกเนาะค่ะ กำลังเริ่มนะคะ นี่ ปลูกกะหล่ำ แม่เพ็ญก็จะให้เพื่อนๆมาเบิ่งว่ากะหล่ำแม่เพ็ญสิงามบ่นะคะ กะหล่ำแม่เพ็ญสิงามบ่เนาะค่ะ นี่มาเบิ่งน้องปลูกทางนี้ อ้าว นั่นละ คนปลูกกับอินดี้อินดี้เด้ เสียงเพลงเขานี่ ตลอดเลยเด้ โอ้หลากเยอะเลย ประกบดินอย่าไปคมอย่าไปคม เห็นบ่ปลูกผักกาดเด็ดสมอเลด <laughs> นี่ค่ะการปลูกกะหล่ำในฟาร์มของแม่เพ็ญนะคะ ถมหลุมก่อนเด้อ อย่าไปหมุน นี่ค่ะ ประกบดินไว้ให้ต้นเขาอยู่ในทรงพุ่มที่สวยงามนะคะ นั่นแหละ กะหล่ำเป็นพืชที่แม่เพ็ญมักนะคะเพราะว่า จะกรอบแล้วก็จะหวานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเอาดินประกบเขาให้เขาตั้งขึ้นเนี่ย นั่นแหละ โอเค อันละพ่อ ระวังตรงที่เราถมหลุมไป ตั้งขึ้นตรงๆสั้น นั่นมันไม่ได้ยากอะไรเลย นี่ค่ะการปลูกกะหล่ำของ ฟาร์มแม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ โอ้คุณพ่อไป
ดินมาพร้อมเลย
ไปริ้วๆเลยคุณพ่อ นี่คุณพ่อผู้นำผ้านะคะ คุณพ่อผู้นำผ้าของเฮาเนาะค่ะขอบคุณทุกแรงใจนะคะแม่เพ็ญก็สิฝากคลิปนี้ไว้ก่อน นะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คุณพ่อก็เป็นคน ผู้นำผ้าของฟาร์มเบื้องหลากพืชเด้อค่ะเบื้องหลากกะหล่ำนะคะขาวจั๊วะเลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่เบิ่งคลิปให้แม่เพ็ญนะคะที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ขอบคุณมากมายเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวมาตามว่ากะหล่ำแม่เพ็ญสิงามบ่เนาะค่ะ ขอบคุณทุกแรงใจนะคะสวัสดีค่ะ